สวัสดีครับผมคลิปนี้สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะครับคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เคยใช้มานะครับ ด้วยการปลูกมะละกอแค่ต้นเดียวแต่ได้กินสองเด้งก็คือแยกร่างมะละกอให้เป็นสองต้นในรากเดียวนั่นเองครับนี่คือมะละกอที่ทำไว้แล้วเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณนี้ครับปลูกแค่ต้นเดียวนะแต่แยกให้เป็นสองกิ่งทำยังไงไปเริ่มกันเลยครับ เนื่องจากมะละกอที่เห็นอยู่นี้เนี่ยมันโดนเพลี้ยทำลายยอดนะครับ อันที่จริงฉีดพ่นด้วยพวกน้ำด่างก็ได้นะแต่ผมจะทำให้มันเป็นสองต้นง่ายมากครับตัดออกเลยตามคลิปนี้เลยก็จะได้ประมาณนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนครับก็จะเห็นในลักษณะนี้เลยนะครับมะละกอต้นนี้ผมตัดไว้ตั้งแต่ประมาณเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเราจะทำยังไงต่อก็แค่ เหลือไว้แค่สองกิ่งครับกิ่งเล็กๆหรือใบที่มันอยู่รวมกันเยอะๆด้านล่างนะครับด้านโคนกิ่งที่มันแตกออกมาสองกิ่งเนี่ย ก็พยายามตัดออกเพื่อป้องกันพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆที่มันจะเข้าไปอาศัยนะครับ แต่งให้โล่งแบบนี้เลยครับแค่นี้เองครับจบเลยแล้วก็ดูแลบำรุงตามปกติซึ่งส่วนใหญ่แล้วมะละกอเนี่ยผมจะใช้พวกรำนะครับใช้รำมาโรยรอบโคนต้นให้เกิดเชื้อรานะครับป้องกันรากเน่าโคนเน่าได้ด้วยและที่สำคัญมีการรองพื้นหลุมด้วยพวกเศษถ่านประมาณนี้แหละและนี่ก็คือมะละกอต้นอายุห้าปีนะครับที่ใช้วิธีการนี้ก็คือตัดตั้งแต่เล็กๆเพื่อแยกร่าง แล้วก็ตัดทำสาวไปเรื่อยจนกระทั่งปัจจุบันครับอันนี้มะละกอต้นห้าปีแล้วนะก็ยังให้ผลผลิตอยู่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีนะครับจะใช้อินทรีย์วัตถุอย่างเช่นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือไม่งั้นก็เอารำหยาบรำละเอียดเนี่ยมาโรยรอบโคนต้นไปเลยเหมือนมะละกอที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับก็โอเคครับเป็นวิธีการง่ายๆในการแยกร่างมะละกอปลูกเพียงต้นเดียวได้กินสองเด้ง จากประสบการณ์หรือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังแต่ถ้าปลูกในเชิงพาณิชย์เขาก็ไม่นิยมทำแบบนี้นะอันนี้ปลูกไว้กินไว้รับประทานในครัวเรือนก็พอทำได้นะครับ ถ้ามีมะละกอหลายต้นก็ลองแบ่งทำสักต้นเพื่อผลผลิตที่มากขึ้นนะครับได้กินสองเด้งแต่ที่สำคัญต้องบำรุงต้นด้วยนะถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม